นอนบ้านคงน่าเบื่อ กานต์ลั่นถ้ารู้ว่าลูกถูกสวมเขาจากหลักฐาน จะช่วยลูกไหม ถ้ามาเอาของสำคัญลืมไว้ได้ไง นอนบ้านมันคงน่าเบื่อ นอนสุขุมวิทซอย5มันเร้าใจ กานต์ถามลั่นถ้าคุณรู้ความจริงว่าลูกถูกสวมเข้ามาตลอดจากหลักฐาน จะช่วยลูกไหม แม่ไม่ยอมแน่ๆ วันที่ 19 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 กานต์ วิภากรโพสต์ข้อความปริศนาว่า ขี้ลืมหรือรีบหนีใครคะลูกแม่ ของสำคัญมากๆลืมไว้ได้ยังไง ถ้าจะเอาก็มาเอาเอง ของสำคัญด้วยนะคะ นอนบ้านมันคงน่าเบื่อ นอนสุขุมวิทซอย5ดีกว่า มันเร้าใจ เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะคิดเตลิด เสียชื่อวงตระกูล รูปสวยไปนะ ต้องให้เครดิตช่างหน้าผมที่เวิร์กปอเดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟัง โดยมีคอมเมนต์ทั้งบอกให้เล่ามา บางก็เตือนว่าของของผู้อื่นเขาไปใช้เล่ห์เหลี่ยมเอาทรัพย์ของเขามา แบบนี้ลักทรัพย์หรือเปล่าหนอ เป็นต้นก่อนจะโพสต์ข้อความถามกลางโซเชียลอีกว่า ถ้าคุณรู้ความจริงว่าลูกถูกสวมเขามาตลอดตั้งแต่แรก จากหลักฐานหลากหลาย คุณจะรู้สึกยังไงและจะช่วยลูกแม่หรือปล่อยช่างมันเบอแม่การไม่ยอมแน่ๆ โดยมีชาวเน็ตเข้ามาให้ความเห็นกันต่างๆ นานา อาทิความเห็นส่วนตัวไม่แทรกแซงคือดีที่สุดค่ะ ทำได้แค่ตักเตือน และให้กำลังใจค่ะ ถ้าเป็นเราจะตรวจสอบให้มั่นใจก่อนว่าสิ่งที่ตัวเองคิดมันเป็นเรื่องจริง 100% แน่นอน ไม่ใช่ความเข้าใจผิดของตัวเอง ถ้าเรื่องจริง 100% มีหลักฐานชัดๆแน่นอน ช่วยลูกสุดใจ แต่ถ้าไม่ใช่ ถึงจะเป็น 99% มันก็ยังเหลือ 1% ที่จะเป็นความเข้าใจผิดของเรา และถ้าเป็นแบบนั้น การเข้าไปแทรกแซงความรักของลูกด้วยความอคติ มันก็เหมือนการทำร้ายลูก ช่วยให้ธรรมชาติ ประสบการณ์สอน เขาจะได้รู้จักโลกนี้จริงๆชีวิตถ้าไม่เจอความจริงที่ดูเหมือนอาจจะแรงบ้าง จะไม่มีทางคิดได้ว่าใครคือคนที่รักเราที่สุด ไม่ยอมคะ ช่วยลูกให้ถึงที่สุด ปล่อยเขาเถอะ ชีวิตของเขา ช่วยสิคะ ทำทุกวิถีทาง สู้ๆค่ะ เป็นต้น